เราก็อย่าลืมที่จะมาขุดกันต่อ ขอ <laughs> ขอแปดหลุมได้ไหมฮะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหลุม เอามาซื้อของเข้าได้แจกันดินเผาวะเฮ้ย ขุดกันต่อเลย ขุดกันต่อเลยนะฮะ กระดูกก็มา ก้อนหินก็มี กระดูกก็มีอีก เอา เอาเข้าไป โอ้ย รูปปั้นคอลเลกชัน เอามาขายครับ โอ้โห กระดูก กระดูกเอามาขายได้กำไรเท่าไหร่วะ เฮ้ย จ่ายค่าไฟเหรอเนี่ย ตอนนี้เรามีเงินอยู่หมื่นเจ็ด เฮ้ย หมื่นเจ็ดนี่พอที่จะให้น้องเนเน่มาอยู่ในบ้านของเราไหมนะ มาช่วยพี่ขายนะ ลืมให้อาหาร เอ้า คุณปู่ไม่เอาอาหารให้น้องเหมียวผมเลยเหรอ เดี๋ยวเราจะโทรหาน้องเนเน่มาสักหน่อยสิ อ่ะ อาบน้ำก่อนนะครับ น้องเหมียวรอพี่แป๊บนึงนะ อาบน้ำอยู่อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะมายึดน้องเหมียวเราไป อันนี้ข้ามมาแล้วจ้า ข้ามมาแล้ว นี่ไงหนู เดี๋ยวผมโทรหาน้องเนเน่ก่อนนะครับ เนเน่จ๋า เราไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะ ไอ้คราวที่แล้วเรา เราเรียกน้องเข้ามาแต่เรามัวแต่ขายของครับ ไม่ได้สนใจน้องเขาเลย เดี๋ยววันนี้เรายังไม่เปิดร้านแล้วกันนะ เพื่อนเราไม่ต้องเอามาหรอก เอามาทำไมอะเพื่อนอะ คุณปู่ครับ ผมจะเข้าห้องน้ำผมปวดอึอะ นี่มาขวางทางได้ไง เนเน่มายังครับ เนเน่มาแล้วฮะ เนเน่สวัสดีครับ เนเน่ น้องพร้อมหรือยัง อุ้ย ที่จะมาอยู่บ้านเดียวกับพี่อ่ะ ต้อนรับเนเน่ก่อนครับ อ้าว อ้าว เฮ้ย กลับแล้วเหรอ เอายัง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  เอ่อ ลองขอชวนให้มาอยู่ด้วยไหม น้องอย่าเพิ่งกลับ อ้าว เดี๋ยวผมต้องปิดไอ้เครื่องทำไอ้นี่ก่อนปะ ไม่งั้นเขาจะแบบ จะคิดว่าเขาเป็นลูกค้าเราแล้วเขาก็มาแล้วเขาก็ไปอ่ะ คิดจะไปจะไปคิดจะมาก็มานะฮะ ไม่ได้หรอก เอาใหม่โทรโทรเชิญใหม่ครับ <laughs> เวรกรรม เอานี่ใครอ่ะ เวลอน ไม่ได้เชิญแกมานะ เอาใหม่เลย เอาใหม่เลยต้องชวนเชิญใหม่เลยนี่ ขอโทษนะไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันพุงพี่ออกนิดนึงวะเฮ้ย ขอชวนให้มาอยู่ด้วย เอาไหม อยู่ไหม อยู่ มีเงินเท่าไหร่น้อง อะ เนเน่กำลังย้ายเข้ามาพร้อมเงินหนึ่งเหรียญ โอ้โห ผมคิดถูกคิดผิดเนี่ย เนเน่ ไปเป็นแคชเชียร์ให้พี่เลยงั้นน่ะ ไปเลย เปิดร้านเลยครับ เปิดร้านเลย เปิดร้านยังด่วน เดี๋ยวลองดูว่ามีของอะไรขายได้อีกนะครับ โอ้โห นี่ อันนี้ อันนี้เหลือว่างใช่ปะ ที่ว่างนะครับ วางไปก่อนนะครับ อ่า ไปดูเท่าไหร่อ่ะ มีที่ว่างไหม ขายหมด โอ้โห เนเน่มีเงินอยู่บาทเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวผมตั้งราคาเอาแบบขอแพงหน่อยได้ไหมผมต้องการเงิน เออผมต้องการเงินตั้งราคา เอาแบบขอแพงไปเลยงั้นเนเน่ช่วยพี่เป็นแคชเชียร์นะฮะ เฮ้ยแต่เราเรามีพนักงานปะยังไม่มีพนักงานหรอเฮ้ยแหน่งน้อย แหน่งน้อยเขามาจดครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ พนักงานผมว่าจ้างมาสักหน่อยดีกว่าวะ เราจะไม่ไหวแล้วพนักงานคราวที่แล้วเหมือนจะ ลาออกไปปะ <laughs> คุณคุณอยู่มีใครขายเป็นบ้างเนี่ย ไม่มีใครขายเป็นเลยรอดูวันต่อไปแล้วกันครับแต่วันนี้พี่หิว มีอะไรกินไหมไม่มีหรอต้องทำใหม่หรอเดี๋ยวเสิร์ฟอาหารทิ้งไว้ครับ และน้องเนเน่ก็ได้เข้ามาอยู่ร่วมเรือนหอกับบ้านเราแล้วเรียบร้อยนะฮะแต่ว่า ของอุ้ยลูกค้าอุ้ยลูกค้าเต็ม เพราะว่าเราปิดปิดค่าค่าเข้าด้วยไงก็ดีเลยนะถ้าเกิดว่าขายได้ก็อุ้ยดีดีขายดีขายดี อุ้ยปิดดีลเลยนะเมื่อกี้เราขายของแพงครับขายออกแล้วอุ้ยดีเลยดีเลย งั้นเดี๋ยวพี่ขอกินข้าวก่อนได้ไหม <laughs> เอาวางไว้นี่ก่อนขอกินข้าวก่อนนะ เออมันต้องมีการกินข้าวกันบ้างเนเน่ไม่ต้องกินข้าวอ่ะหยอกหยอกหยอก <laughs> เดี๋ยวพี่กินกินเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ลงไปช่วยนะแป๊บนึงนะ โอเคเฮ้ยมันขโมยแหน่งน้อยลูกค้านี่ เอ้า งั้นคุณไปจ่ายเงินเลยงั้นผมไม่ลงไปช่วยเนเน่ละผมจะกินข้าวต่อ <laughs> ผมจะกินข้าวต่อ หยอกหยอกเนเน่เดี๋ยวพี่ลงไปช่วย คุณแหน่งน้อยคุณมาขโมยเงินผมได้ไงเนี่ย นะครับมีเนี่ยแหน่งน้อยเขาเป็นไอ้คนแบบมาดูนี่ไง มาดูร้านน่ะเดี๋ยวผมขายของกันครับซื้อปะ บางคนเขาก็ไม่ชอบคนมาขายนะอ้าวแหน่งน้อยจะมาเป็นลูกค้าผมแล้วเหรออยากซื้ออะไรครับไม่ได้ผมช่วยบ้าง แต่เราจะขาดเขาเรียกว่าอะไรขาดกำไรเพราะเรา ปิดอันนี้ไว้ครับต้องเปิดเก็บเงินลูกค้าวะ ใครโทรมาวะนี่เขาจะซื้อแตงกวานะครับ ผมรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะใครโทรมาเอ่ย สาวโทรมาไว้เฮ้ยนี่มาซื้อตั๋วก่อนพี่ไม่งั้นผมจะขาดทุนนะ ต้องเสียเงินในการมาซื้อตั๋วนะครับอ่ะพี่หนึ่งน้อยพี่อุดหนุนผมให้เยอะเลย พี่อุดหนุนผมเลย ไม่รู้แหละคุณทำอย่างนี้ก็ได้ไง <laughs> นั่นจะต้องไปซื้อตั๋วก่อนครับโอเคนี่พี่เขาน่าจะซื้อนะครับเนเน่ไหวปะลูกเหมือนจะหิวนะสลับกับพี่เปล่า มาสลับกับพี่ก็ได้ มาเดี๋ยวพี่ไปเป็น อ้าวผมไปกดค่าจ้างเขาเหรอไม่ได้จะจ้าง <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งนอนคุณบีม คุณบีมเดี๋ยวลูกค้าเขาเขากริ้วนะ เอาล่ะ เขาให้อะไรรายงานข่าวชมเชยร้านเรานะครับพี่แหน่งน้อยทุกครั้งเลยนะ ว้าวคุณเป็นผู้รู้จริงเชียวละกิจการของคุณที่บ้านบีมโดดเด่นเป็นประทับใจมากมอบรางวัลให้เราขอบคุณนะรางวัลผมไม่อยากได้ แต่คือขายได้ไหมรางวัล ขายได้เท่าไหร่ โหร้อยยี่สิบเป็นของงั้นไม่ขายหรอก ขาดทุนนะไม่ขายไม่ขายแต่อันนี้เราขายดีกว่า ผมไม่เติมแล้วเนี่ยอันนี้ขายไปเลยเราจะได้มีเงินทุนนะฮะ <laughs> ขายกด delete เองนี่แหละ นี่ไงเป็นไงปึ๊บปึ๊บ ไอ้บนตู้นั้นเราขายแค่แบบเออให้รู้ว่าเราขายนะอันนี้แป๊บนึงนะครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งเคยเข้า cash นะฮะโอเคสองร้อยยี่สิบห้าเฮ้ยน้องเหมียวมาทำไร น้องชื่ออะไรน้องช็อกโก้ลืมโหเดี๋ยวลูกค้าขายดีเลยนะขายดีเลยนะ บอกเลยขายดีมากแต่เป็นของที่แบบ ถูกๆนะแป๊บนึงนะครับคุณแน่งน้อยมาซื้ออีกนะ เออเราจะได้มีเงินทุนไปแบบอัพหาสินค้าอะไรใหม่ๆมาขายได้นะ โอเคแป๊บนึงครับพี่แป๊บหนึ่ง โอเคสี่สิบห้าบาทซื้ออะไรมาวะนะ มีใครจะซื้ออะไรอีกบ้างครับ มีอะไรจะอีกไหม ตอนนี้สามทุ่มนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมมาขายตั๋วให้พี่แกก่อน ผมขายตั๋วขายขายตั๋วขายตั๋ว โอเค ไม่งั้นผมจะทำให้ร้านเราเนี่ยกลายเป็นสวนสนุกเลยแล้วกันนะ อืมอันนี้เอาลบเราต้องลบพื้นดินออก ลบพื้นดิน มันก็ไม่เชิงสวนสนุกหรอกแต่มันก็แบบให้คนเขามานอนเล่นนั่งเล่นกันอะ เดี๋ยวนะผมต้องเอาสปริงเกอร์ออกครับสปริงเกอร์แล้วเปลี่ยนตัวเนี้ย เป็นสถานที่มาเป่าฟองสบู่กันครับ เอาละอยู่ร้านเราทั้งวันทั้งคืนได้เลยครับพี่ๆอยู่ไปเลยแล้วก็มันต้องลงทุนหน่อยเนาะเพราะว่า เราเปิดกิจการนะครับต้องลงทุนนะ อืมไออ่างน้ำเท่าไหร่นะอ่างน้ำ หกพันห้าหรอ เออจะคืนทุนไหวไหมนะยังเอาเอาเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ <laughs> เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ เครื่องเกมนี่ก่อนผมว่านะ ไอ้ที่เป็นแบบโต๊ะไพ่อะไรเงี้ย นะฮะให้เขาเล่นกันตรงนี้ไปเลยเว้ย ผมว่าเขาอยู่ยาวแน่นอนไม่กลับวงกลับบ้านกันแน่นอนนะฮะ จัดเลยนั่งเล่นหน้าบ้านนี่แหละเออลุยครับ มาถึงของขายแล้วจะไม่ค่อยมีแล้วเราก็แบบเออมาเขาเรียกว่าอะไรเป็น service ให้ลูกค้านะครับเออมาจะซื้ออะไรก็ซื้อได้นะครับหรือจะมานั่งเล่นยันเช้ายันเช้าได้เลยนะฮะ เออเปิดบริการให้ให้เล่นกันนะครับ ไม่ซื้อหรอไอคนนี้เหมือนจะไม่ชอบให้พนักงานขายไม่ขายตั๋วนะ พี่ผมผมขายด้วยใจจริงนะ เออผมขายด้วยใจจริงเลยนะชอบไหมเนี่ยเห็นไหมเขาจะไม่ชอบครับเราไม่ยุ่งก็ได้ไม่ยุ่งก็ได้ อ่ะพี่หุ่นยนต์ครับของขายถ้าเกิดว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีเพิ่มอ้าวเดี๋ยวนะน้องเนเน่ เราเป็นเจ้าของ <laughs> แซนด์วิชผมหมดยังอ๋อมีเพลงเต้นอยู่ข้างบนด้วยอ้าวแซนด์วิช หมดแล้ววะอาจจะต้องทำใหม่เนเน่ทำกับข้าวเป็นไหมเนี่ย คุณบีมหนีไปนอนแล้วดิ ไม่งั้นผมจะย้าย อุ้ยเดี๋ยวไม่ไม่ไม่มีคนคิดเงินแป๊บนึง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 ครับพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงน้องวิ่งมาทันเปล่ามาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาทันครับมาทัน มาทันหมดแล้วหมดเลยนะครับผมของนี้หมดแล้วหมดเลยนะฮะไม่มีขายเพิ่มนะครับ อันนี้ผมอันนี้ออกนะครับเหลือแค่หุ่นไล่กาเป็นแบบเหมือนตกแต่งบ้านไว้ ต้องการอะไรครับเดี๋ยวช่วยขายช่วยขายนี่นี่ช่วยดูลูกค้าหน่อยครับ ช่วยดูลูกค้าหน่อยนะครับลูกค้าคนนี้เป็นแวมไพร์ปะ อ่าอยากได้อะไร อยากได้อะไรซื้อได้เลยนะฮะซื้อได้เลยนะครับผมนะอยู่ตรงนี้นะสตรอเบอรี่ยังพอมีอยู่นะครับมะเขือยาวยังพอมีอยู่นะฮะซื้อกันได้เลยนะครับ ตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมขายทุกระดับประทับจุยกันเลยเดี๋ยว ระดับตัวนี้เราห้าแล้วเหรออุ้ยอัพได้มาเลย อัพเลยครับอือจะได้ร่ำรวยมี สองหมื่นเจ็ดพัน แล้ว มี สองหมื่นเจ็ดพัน แล้ว โอเคจะซื้อไหมอ่ะคุณบีมลงมาช่วยขายหน่อยคุณบีมขายเก่งนี่ คุณบีม คุณบีมมาโอเคขายเก่งนี่ขายเก่งเออ ขายมะเขือไม่ได้ขายเก่งมาเป็นแคชเชียร์ จะซื้อเพิ่มไหมครับหรือว่าจะพอแค่นี้มาคิดเงินได้เลยครับ สลับกับน้องเนเน่เนเน่น่าจะขึ้นไปนอนนะผมว่า เออสลับกันสลับกัน อ่า โอเคจะซื้ออะไรอีกไหมครับคุณป้ามีคุณป้าจะซื้อของนะครับโอเคไปขายเขาเลย วันนี้จะมีพนักงาน ดีๆสักคนหนึ่งไหมเนี่ยเอาไหมเจ๊ งั้นเดี๋ยวผมขอลองดูนะครับว่า มีพนักงานน่าสนใจไหมนะ อยากจ้างนะครับ อืมยังไม่มีใครน่าสนใจไม่มีเหรียญที่เราต้องการนะครับงานขายงานอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราขุดหลุมตอนนี้น่าจะโดนลูกค้าด่าแน่นอนเลย อ่ะเดี๋ยวรอให้ขายหมดก่อนแล้วกันครับ แต่เราเริ่มง่วงไม่ไหวไม่ไหวแล้ว <laughs> เริ่มไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วแล้วก็เมื่อกี้เดินติดไฟนะ ลูกค้าครับเล่นได้นะครับพวกนี้เครื่องกงเครื่องเกมเนี่ยโต๊ะบอร์ดกงบอร์ดเกมเนี่ย แต่ผมไม่น่าไหวแล้ววะผมว่าต้องปิดร้านนะทุกคน ง่วงแล้วอะ แล้วก็โดนลูกค้าขโมย <laughs> ผมปิดร้านแล้วครับ เดี๋ยวผมจัดร้านให้ใหม่นะเออ ไปไปพักผ่อนกันก่อนดีกว่า อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โดนแย่งอ่ะ ไอเหมียว แย่งที่นอนพี่แล้วพี่จะนอนไหนอ่ะตื่นมาก่อนเลย ตื่นมาพี่จะนอนไปเลย <laughs> มาแย่งเรานอนเนเน่น่าจะใกล้เต็มอิ่มแล้วครับให้เขานอนกันไปก่อนแล้วกันนะครับ โดนลูกค้าขโมยต้นเงินเฉยเลย โอเคตอนนี้เราเหลือปลาสองตัวที่จะขายใช่ไหม ผมว่าเราต้อง ต้องทำดีๆว่ะ อืม ต่อเติมให้เป็นแบบโซนร้านได้ไหม โซนร้านตรงนี้มันได้แค่ตรงนี้ปะ ตรงนี้ไม่ได้แล้วหรอได้แค่ตรงนี้เอานี้นอกขอบเขตนะครับงั้นก็ต้อง ก็ต้องเป็นโซนนี้นะครับ มันเชื่อมกับตรงนั้นได้ไหมนะเชื่อมกันได้ปะ ต้องให้มันอยู่เหลี่ยมๆกันเดี๋ยวผมเอาไฟออกก่อนแล้วกันครับ อ่าทำให้เป็นแบบ กันฝนกันฝุ่นกันได้นะฮะ เออ ยาวถึงลงรถเลยไหมล่ะ <laughs> ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับประมาณนี้ก่อน โอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะทำให้มันดูแบบมีเว้ามีส่วนโค้งอะไรแบบนี้นะ นี่ไง ต่อเติมห้องข้างบนได้อีกนะ เออแต่ว่าชั้นนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็หน้าต่างเหมือนเดิมนะฮะ ประหยัดประหยัดนี้เป็นทางเข้าแล้วกัน แล้วก็นี้หนึ่งแล้วกันครับข้างหลังก็ ประมาณนี้แล้วก็ตรงกลางนะครับผม โอเคสวยงามอันนี้เป็นโซนให้ลูกค้านะครับมานั่งเล่นนั่งอะไรกัน ได้นะครับ นี่เป็นพื้นไม้เลยหรือเป็นพื้นแบบเป็นร้านๆสีเขียวด้วยสีอะไรดี ขอติดไฟก่อนแล้วกันนะครับ อืมอัปเกรดไว้อัปเกรดไว้ อันนี้เป็นแบบทุกมุมเลยแล้วกันครับมุมปุ๊บปุ๊บตรงกลางตอนนี้ไม่มืดอ่ะ ผมว่าบั๊กแน่นอนเหลือขยับก่อนโอเคไม่เอาได้ได้ละได้ละ เพราะว่ามันสว่างแล้วครับแค่นี้ เออแล้วก็เดี๋ยวโซนตรงนั้นเผื่อลูกค้าไม่งั้นเราเปลี่ยนเอาบาร์ไปไว้ตรงนู้นดีไหม บาร์ไว้ห้องนู้นเหรอ มันติดไหมเอ่ย คืออ๋อตรงนี้ได้ครับบาร์เทนเดอร์ก็ บาร์เทนเดอร์ไม่ต้องมีเว้นช่องให้ก็ได้ปะ ถ้าตรงนี้อืม เหลือติดอย่างนี้ไปเลยนะครับเพราะบาร์เทนเดอร์เดี๋ยวเขาก็ จะทำให้เราอ่ะเดี๋ยวเราไว้จ้างด้วยโอ้โหเสียเงินจ้างอีกเนี่ย มันก็จะมีอันนี้ให้ ไว้นั่งเฮ้ยทำไมมันติดตรงนี้อ่ะ อ๋อต้องต้องหันออกมาประมาณนี้ครับไม่ต้องหรอกเอองั้นก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวย้าย นี่เครื่องเสียงนะครับเพื่อจะมาเต้นกัน โอเคเลยแล้วก็ประตู ประตูเราเป็นประตูเดี่ยวดีกว่าเนาะประตูเดี่ยวนะครับแล้วก็สีดำนะฮะส่วน โซนขายแคชเชียร์เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนนะครับรีบขายให้หมดแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดเป็นสถานที่บันเทิงเต็มที่ นะครับโอ้โหสวยงามเออเดี๋ยวนะ แต้มปณิธานคุณบีมไปถึงไหนละหมื่นสี่หมื่นสี่โอ้พอดีเลย เอาไว้ใช้งานได้เลยอันนี้ เอาไว้ใช้งานได้เลยแต่ว่านอนเต็มอิ่มยังยังครับ ลองมาใช้ดู อ่าลองมาใช้ดู นี่เลยเช้าพอดีเลยนี่ใช้เลยครับ จะได้ผลป่าวะ ได้ผลไหมเอ่ย โดนช็อตโดนช็อตมาดูกันครับ มาลุ้นกันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยย่าเฮ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหมเฮ้ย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  เหมือนจะดีเหมือนจะได้นะเหมือนจะได้เหมือนจะได้ฮะ เหมือนเพิ่มขึ้นอยู่นะครับเฮ้ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แจ๋วเลยแจ๋วเลยอ่า เป็นไงความต้องการเต็มผมขอขุด หลุมนะครับ ขอเพิ่มเป็นแปดหลุมนะฮะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าแปดพอดีเหรอ โอเค ก้อนหินมาเว้ย น้องเนเน่สนใจมาใช้เครื่องนี้ได้นะฮะ ไม่รู้ลูกค้าใช้เครื่องนี้ได้เหมือนกันหรือเปล่านะ เอาเจอไก่กระตามีคนโทรมาเราก็ไม่รับ ไม่รับหรอกไม่รับหรอกว้ามังกรเจอมังกรเว้ย เอาเจอแผนที่ลับ แต่ว่าเราเราขายครับ โอเคก็ก็พอได้อยู่ก็พอได้อยู่ นะ ก็ความต้องการลดเหมือนเดิมนะครับอ่าน้องเนเน่เฮ้ยทำไมตรงนี้มันมืดนะครับอ๋อยังไม่ได้เปิดไฟปะ อ่าเจ้าของต้องมาลองเล่นก่อนใช่ไหมผมเปิดร้านเลยแล้วกันครับ เอาละใครจะซื้อของก็ซื้อนะครับผมหรือว่าจะเฮ้ยเหมือนพ่อบ้านทำอันนี้มาให้นะครับไข่เจียวนะ โอเคใครจะซื้อก็มาซื้อโซนนี้ให้หมดนะครับผมซื้อตั๋วก่อนเข้ามานะฮะ ซื้อตั๋วก่อนเข้ามานะครับแล้วก็มาเล่นสถานที่บันเทิงกันเดี๋ยวเปิดเพลงให้นะครับลืมเปิดเพลง อาบน้ำพอแล้วคุณบีมโอ้โหขัดถูชวีวันมาเดี๋ยวเปิดเพลงให้เต้น เอ๊ซันซ่าเปล่าช่องซันซ่าเปล่า อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเพลงให้ ไอ้มุมนั้นเข้าได้ไหมน่ะ ถ้าเกิดเราจะนั่งเล่นมันจะได้มุมไหนได้มุมนี้แล้วครบคนปะ เดี๋ยวลองชวนลูกค้าเข้ามานะมาเล่นหน่อยกันครับ เนี่ย แล้วตรงนั้นน่ะจะนั่งได้ไหมอะ เอาคนนี้แล้วครับ คนนี้ลูกค้าไม่มีใครมาขายของเลยเว้ย ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษครับ เอ่อหาอะไรครับ มีมะเขือ มีแตงกวามีอะไรแตงกวาไม่มี นะครับมาเลือกดูได้ครับเดี๋ยวผมขายให้เฮ้ยรองเท้าเหรอพี่อยากได้รองเท้าเหรอพี่โรบอทแล้วทำไมลูกค้าประจำเราเป็นเป็นน้องโรบอทมาเอ้าซื้อไหมเนี่ย ทำไมดาวลบอ่ะ <laughs> ทำไมดาวลบ โอเคเดินกันให้วนเวียนหมด อ๋อมีโรบอทสองตัวครับอยู่ด้วยกันครับ อ่ะ โอเคดิวนะดิว พี่เหมาเลยได้ไหมคนนี้ชื่ออะไรอ่ะน้องสบรีอ้าวพี่สบรีสบรีอุ้ยอ้าวลิ้นพันหมดแล้วขายให้หมดเลยมาพี่ พ่อค้ารายใหญ่ ลูกค้ารายใหญ่มามา ขายปงขายปลา เอาให้หมดอ่ะ ขายเลย น้องสวรี่มาทั้งทีนะโอเค ไปให้หมดซื้อให้หมด เอาละขอบคุณครับรองเท้าด้วยครับพี่เฮ้ยเหมือนผมลืมจ่ายบินว่ะ เออน้องสตรอเบอรี่ อ่านี่ครับรองเท้าครับ ผมตกมาได้เองถึงว่าเราจะรู้ว่าพี่เขาตกได้รองเท้ามาเยอะแล้วแต่เราก็อยากจะขายนะฮะเห็นไหมเขาเต้นกันเต็มเลยเห็นเปล่าผมจ่ายบิลก่อนเจ็ดสิบสองเหรียญนะครับโอเคไม่ขนาดมือสักเท่าไหร่รองเท้าพี่เนี่ยหายากนะ <laughs> ง่วงเงี้ยวหรอ ซื้อไหมเนี่ยเดี๋ยว ผมใช้ต่อก่อนใช้ต่ออย่าเพิ่งนอนคุณบีม คุณบีมต้องอดทน แต่ว่าน้องเนเน่มามาเป็นแคชเชียร์พี่หน่อย เนเน่โหเล่นยาวเลยเนเน่ช่วยเป็นแคชเชียร์ให้พี่ด้วยนะ คุณบีมไหวปะเนี่ยโอ้โหคุณบีมไปนอนซะแล้วอะ คุณบีมไหวปะนี่นี่นี่ใช้เครื่องนี้ใช้เครื่องนี้โอ้โหไม่เอาอะไรแล้วอะ ไม่เอาอะไรแล้วอะ <laughs> ใครเขาตัวเหม็นวะนะ คุณบีมต้องใช้เครื่องนี้มันช่วยได้เออยา เย้ โอเคเป็นไง บอกแล้วมันใช้ได้ เหลือปลาครับผมมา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 ซื้อให้มันรู้แล้วรู้รอดปะ น้อง robot อยู่ไหนวะ robot กินปลาไหมหนู นี่ครับมีปลาให้นะครับมีปลาใหญ่ปลาเล็กนะครับมันยังไม่มีใครซื้อทีวะน้องแจ่มมาน้องแจ่มก็เป็น robot วะ เฮ้ยทำไม robot สามตัว robot หนึ่งน้องแจ่ม robot โอ้โห จะขายใครดีวะเนี่ย มันจะขายใครเลยอะ ขายไปก่อนเลยกันครับ ซื้อเปล่าเออดิวดิวดิว ไม่ซื้อว่ะคนนี้เขาซื้อไหมเนี่ย คนนี้เขาจะซื้อไหมเนี่ยซื้อหน่อยนะครับเออหยิบเลยเดี๋ยวผมคิดเงินเลยเนี่ย ผมคิดเงินเป็นแคชเชียร์เลยครับอ่าอ้อมมา ขายหมดสักที นะฮะน้องปลาเราโอเค เหลือรองเท้าเนี่ยพี่มาซื้อให้ลุงแล้วรู้รอดปะ รองเท้าซื้อดิ <laughs> ซื้อหน่อยซื้อหน่อย เออระดับหกแล้วเว้ยผมเน้นรวยแล้วรีบแล้วจะตกระดับมาเอ้าตกลงจะตกหรือไงต้องรีบต้องรีบอัพครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> ต้องรีบอัพต้องรีบอัพ พี่คนนี้ชื่ออะไรนะโรเบิร์ตเหรอพี่โรเบิร์ตครับมาเหมาร้านให้ผมหน่อยดิ เหมาร้านหน่อยนะ ผมลืมจ้างบาร์เทนเดอร์ว่ะ ให้เขาเสิร์ฟเครื่องดื่มให้นะครับ จ้างบาร์เทนเดอร์หน่อยนะครับ มาเสิร์ฟเครื่องดื่มให้กับแขกในร้านเราหน่อยนะฮะ เออมาเลยครับมาเลยครับนี่เขายังเล่นอยู่เขายังไม่คิดไม่คิดเงินเนาะ งั้นผมอันนี้ออกก่อนแล้วกัน เอาไม่ออกไม่ได้อีก ต้องเอาพวกนี้ออกก่อนใช่ไหม มันเป็นของที่เราต้องเติมนะแต่เราไม่เติมละ พอละ แล้วก็เหลือ เหลือมะเขือหนึ่งนะฮะแล้วก็สตรอเบอรี่ สี่นะครับผมโอเค ยังเหลือนะครับยังมีขายอยู่นะฮะ เนเน่โอ้โหหลับซะแล้ว เนเน่ทำอาหารเป็นไหมลูก <laughs> เฮ้ยมีปลากระพง เฮ้ยน่าจะทำเป็น เนเน่เป็นคนโอ้โหทำความสะอาดเต็มเลยนะครับแล้วก็ทักษะอาหารมีแค่หนึ่งนะไม่รู้จะทำบ้านเราไฟไหม้หรือเปล่านะ แต่น้องอยากจะแต่งงานกับเราเหรอจริงปะเนี่ย แต่น้องมีทรัพย์สินแค่หนึ่งไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเราช่วยกันก่อช่วยกันสร้างช่วยกันร่างขึ้นมาแล้วกัน นะฮะ ไปไปจีบคุณบีมปะหิวนะกำลังทำอยู่เอาไม่แล้ววะไม่แล้ววะ ไม่แล้ววะ <laughs> ไม่เรียบร้อยแต่ไฟไม่ไหม้ครับ กินไปเลย นะฮะปลามันหายากกินไปเลย กินเลยลูกกินเลยลูกกินเลยลูก <laughs> กินไปเลยนั่งกินไป หาอะไรครับลูกค้าน้องเหมียวข้าวหมดยัง หมดกินกันเก่งมากเลย นะทั้งคนทั้งเหมียวนะเอาพี่เติมให้ละ ลูกค้าต้องการอะไรครับตอนนี้เราเหลือแค่สตรอเบอรี่กับมะเขือนะครับ ต้องการอะไรไหมครับต้องการอะไรไหม อ้าวไปไหนแล้ววะเฮ้ยเบี้ยวปะเนี่ย เฮ้ยใช่คน ไม่ได้มาเลยวะ คนที่มันซื้อตอนแรกปะ สรุปเราเดินติดคือยังไง เอาไง ผมจะโชว์สินค้าให้ใครดูดีวะ ทำไมใครปิดเพลงผม เออเปลี่ยนเพลงกันละ เดินติด <laughs> เออ จะซื้ออะไรไหมครับ จะซื้ออะไรไหมฮะ หุ่นยนต์ใครมาชาร์จแบตเนี่ย พี่ robot วะแต่ผมขายของก่อน เอาให้หมดแล้วเนี่ย พี่เจส พี่เจสมาซื้อของหน่อยมา เดินติดเดินติดกันหมดแล้ว เอาซื้อไหมครับพี่ ไม่ซื้อว่ะ ไม่ซื้อ เอ้ยมีเอาคนนี้คนนี้ เดี๋ยวผมคิดเงินก่อน คิดเงินก่อน ถ้าไม่ซื้อเดี๋ยวผมจะกด delete ขายแล้วนะ เออ คนนี้เขาอยากได้อะไรพี่ ว่าไงครับ พี่คนนี้พี่จิ้ม พี่จิ้มว่าไงครับ พี่จะมาเหมาร้านผมใช่ปะเอาจัดเลยครับ จัดเลยครับ นี่ครับ ตู้นี้เลย ผมขายตู้ด้วยเลยอะอ๋อต้องต้องต้องเอาของออกกันดีกว่า เวรกรรม <laughs> ขายตู้ดีกว่า ผมไม่ขายนี่แหละอ่างั้นเอา อันนี้ออกนะครับ ของชิ้นสุดท้ายที่เราจะขายนะฮะ ตู้นะฮะ เดี๋ยวนะออกได้ปะอ้าว เดี๋ยวผมลบอะไรไป ผมจะลบ นี่ครับ ไม่ได้หรอ ทำไมอ่ะ ใครจะมาซื้อ เดี๋ยวผมดูก่อนครับ เหมือนมีมีคนมาหยิบมาซื้อป่ะ เอาไง เอาไง อ่าออกได้ยัง ไม่ได้เว้ย ไม่ได้ เดี๋ยว move object ได้ปะ move object นะครับ น่าจะได้นะ โอเคเนื้อขายไปเลยครับ แล้วก็ตู้นะ ขายตู้ อ๋อ แสดงว่าตู้นี้ไม่ให้ขายดิ จริงปะจริงเหรอ ผมอยากขายตู้อ่ะ อ้าว ไม่ได้ครับ <laughs> งั้นผมไม่ขายของแหละ ไม่ขายแล้ว เราเป็นสถานที่บันเทิงไปโดยปริยายครับตอนนี้ บาร์เทนเดอร์งานเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวผมขอขุดก่อนนะครับ ขุดก่อน ลูกค้าถ้าเกิดยังไม่อยากกลับบ้านนะครับ ก็ยังไม่ต้องกลับนะครับ อยู่กันยาวๆเลยนะฮะ ผมขอขุดของกันครับ ขุดไปเลย ขุดไปเลย โอเค ขุดเรื่อยๆนะฮะ พี่หุ่นยนต์เขายังไม่กลับบ้านอีกทุกคน <laughs> อยู่ทำอะไรกัน โอเค สมบัติของเราจะกลับมาดังเดิมไหม <laughs> ไม่ได้มานานแล้วนะฮะ เออ มาดูสิ เป็นหุ่นเทพเจ้าก้อนหินอะไรต่างๆนะฮะ ก็ได้กันมานะฮะ ก้อนหงก้อนหินนะครับ โอเค ไม่เจอของมีค่าใดๆเลยทั้งสิ้นนะฮะ ถมก่อน ตัวเหม็นเลยนี่หว่า <laughs> ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อบ้านมามาถมให้ผมหน่อยนะ เดี๋ยวบีมเปลี่ยนที่อาบน้ำให้คุณบีมหน่อยแล้วกันครับ เดินเข้าได้มันต้องมุมนู้นเนาะ ต้องมุมนี้ครับ มุมนี้เข้าได้แล้วก็นั่งได้อยู่นะครับ โอเค อันนี้อาบน้ำแป๊บเดียว อ่า แป๊บเดียว แป๊บเดียว เห็นปะเห็นปะแป๊บเดียวเท่านั้นครับ โอเค แต่ที่ไม่แป๊บเดียวก็คือการนอนครับ <laughs> การนอน เดี๋ยวเราต้องนอนกันอีกแล้วอะ ไม่ต้องนอนคุณบีมใช้หมดเลย ไม่นอนแล้วไม่นอนแล้ว ไม่นอนไม่นอน ไม่นอนแล้ว ไม่ต้องนอนไม่นอนเอ นี่แหละใช้ให้คุ้มใช้ให้คุ้ม เฮ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ จบสิ้นมาลายชีวี โดนช็อตเงย ไหวไหมเนี่ยเวรกรรมความต้องการโอ้โหดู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  ลูกค้าเห็นหมดแล้วโอ้โหปวดคอเลยอุ้ย เฮ้ย อุ้ยเป็นไงเนี่ย ไหวไหมเนี่ย เวรกรรมความปรารถนาเราไอ้นี่ไงเดี๋ยวผม คุยกับน้องนี่ก่อนผมปิดร้านแล้วนะฮะ นี่นี่คุยด้วยหน่อยลูก โอ้โห อุ้ยเอา เฮ้ย จะตุยเอาดิเสียพลังงานไปไปอ่าทำไมเฮ้ยแต่มันเอาทำไมคนดิ้นดิ้นอย่างเงี้ย เวรกรรมตื่นตื่นคุณบีม ตื่นก่อนตื่นก่อนเดี๋ยวผมหาซื้ออะไรให้ให้ความปรารถนาก่อนกองชุดใช่ไหม กองชุดโอเคเดี๋ยวซื้อให้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยขายออกนะครับ อยากได้กองชุดใช่ไหม เอาจะได้ไม่ไม่บ้าความปรารถนาขึ้นมาเอากีตาร์เหรอเอากีตาร์ไปก่อนเลย กีตาร์ไปเลยกีตาร์กีตาร์กีตาร์ อยากได้อะไรอีกอยากได้อะไรอีก แท่งฝนเล็บหมอเออของน้องเหมียวผมไม่ได้ซื้อให้เลยนะของน้องของเล่นน้องอ่ะกินข้าวหมดอีกแล้วไวมาก อ่ะแท่งฝนเล็บครับ เดี๋ยวพีหน้าเรามาสร้างบ้านใหม่ให้คุณบีมดีกว่า นะฮะพอมีงบมีอะไรเหลือแล้ว นะ เดี๋ยวมาดูกันว่า บ้านใหม่ จะเป็นยังไงเฮ้ยผมลืมสร้าง หลังคาครับ ดีนะฝนไม่ตก <laughs> ลืมจริงๆลืมจริงๆลืมจริงๆอ่านี่เราต่อเติมเพิ่มมาแต่อาจจะแบบ ไม่ใช่แนวเดิมแล้วกันเออเดี๋ยวมาลุยบ้านใหม่กันดีกว่าใน อี พี หน้านะฮะ แล้วก็กองถ้าเกิดเราเราลบไปอ่ะคุณบีมจะเสียใจปะ ลบกองกีตาร์ไปเสียใจปะ อ่าหลอดยังหลอดยังอันนี้อยู่นะครับ <laughs> หลอดยังไม่เสียใจ